Soon after the sun is up, before the day is over,
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แพรวเอาคลิปที่แพรวไปรับภูมิที่เมือง
I will be yours.
Birmingham มาฝากกันค่ะ ไปเดินรอบๆเมืองนะคะ ไม่ได้เที่ยวมากเพราะว่าอยู่แค่วัน
Loose laughter softens up
เดียวนะคะ ก็ไป รับภูมิที่เมือง
tension in my shoulders.
Birmingham ภูมิได้กักตัวที่นั่นเป็นเวลา 10 วันนะคะ Praew ก็
Let's take a walk.
เดินไปขึ้นรถไฟที่ Manchester Piccadilly Garden นะคะ
Let's go.
เอ้ยไม่ใช่ Manchester Piccadilly Station นะคะ เป็นสถานีรถไฟที่ Praew จะต้องขึ้นเพื่อที่จะไป Birmingham ค่ะ
And of course I gave in. You know I can't go all alone, all alone, all alone. We could stay home.
แอปพลิเคชันที่ใช้ในการจองตั๋วรถไฟนะคะ มีเยอะมากเลยค่ะ แต่ที่ Praew ใช้คือ Trainline นะคะ ซึ่งตั๋วขาไป Praew จ่ายประมาณ 14 pounds ค่ะ
I could go out on my own. That would be a shame. Be a lot better if you came along.
รถไฟที่นี่นะคะ ก็คือจะมีที่นั่งทั้งหันหน้าไปแล้วก็หันหน้ากลับนะคะ ก็เลือกดีๆนะคะ Praew จะพยายามนั่งให้หันหน้าไปทางที่รถไฟไปนะคะ จะได้ไม่เวียนหัวค่ะ
And of course I gave in. You know I can't go all alone, all alone, all alone.
Praew กับภูมินะคะ ก็ไม่ได้เจอกันมาเกือบ 2 ปีนะคะ ก็เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากที่จะได้เจอภูมินะคะ ก็แล้วนี่ก็เป็นครั้งแรกด้วยที่จะได้แบบอยู่ด้วยกันจริงๆอะไรอย่างนี้นะคะ ก็นั่นแหละดีใจมากๆเลย มื้อแรกที่ Birmingham Praew อยากกินไก่ทอดเกาหลีนะคะ Praew ก็เลยชวนภูมิไปกินร้านอาหารเกาหลีค่ะ อันนี้ก็เป็นโรงแรมที่เราพักอยู่นะคะ ราคาถูกแล้วก็อยู่ในตัวเมืองนะคะ ไม่ไกลเลยนะคะ จากตัวเมืองแล้วก็ไม่ได้ห่างจากสถานีมากนะคะ เดินประมาณ 3 นาทีก็ถึงสถานีแล้วนะคะ ภูมิเลือกห้อง disability ก็คือเป็นห้องสำหรับ เหมาะสำหรับคนพิการหรือว่าคนที่ต้องการความช่วยเหลืออะไรอย่างงี้นะคะ ก็ได้ห้องสภาพก็ค่อนข้างโอเค แต่ว่า Praew ก็ติดที่ห้องน้ำนิดนึง มันน่ากลัวเหมือนห้องน้ำโรงพยาบาลอะแต่ก็ไม่ได้ถ่ายมาให้ดูนะคะ
จะเอาไปลง YouTube ไง มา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 ตรงนี้มาแล้ว คือจะบอกว่าที่อังกฤษนะคะ เขาซ่อมถนนเยอะมาก แล้วตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าเราจะเดินไปที่ไหนนะคะ อะไรอ่ะ อู้ Coffee House ใช่ไหม Up to you. I already had coffee in the morning. I think I'm fine.
ทริปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็เดินเดินดูทั่วๆเมืองนะคะ แต่ว่าที่เสียดายคือแบบจะไป museum museum ก็ปิด จะไปโบสถ์ก็เข้าโบสถ์ไม่ได้ Praew ก็งงมากทำไม ทั้งที่วันที่ Praew ไปอ่ะ Praew จำได้ว่ามันเป็นวันธรรมดาที่แบบว่าเป็นวันที่ทุกอย่างควรเปิดอ่ะ Praew ก็เลยเดินเดินรอบๆหากาแฟกินอะไรอย่างนี้ประมาณนี้ค่ะ
มีคน หนึ่งจังหวะจ้า เอ้าแล้วแกไปโดนมันได้ไงอ่ะ
ตรงหัวมีอะไรไหม
อี
จริงเหรอ
อีเต็มหัวเลย
อ้วนถามจริง
ล้อเล่น <laughs> นั่นนี่
เชี่ยแล้วทำไงอ่ะ
เฮ้ยพาไปเดี๋ยวว่า So where are we at? I don't know the name, but I've got a cider, and what did you have?
I got beer.
What beer?
The cold beer. I mean the brand name Coke. Yes.
Cheers. Thank you. ไหนชิมชิมชิมคาลามารีอะ
มันต้องราดนี้บอกว่าวะ
เออได้ วันนี้จะได้กินไหมเนี่ย ระวัง อ่ะเดี๋ยวชิมนาโชก่อนดีกว่า อืมอร่อย ไหนเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
ไม่
เร็ว
Praew บอกว่ามีคนแฮ็กบัตรเครดิต
เออ
บอกว่ามีคนใช้เงินไป 4.49 พาวด์ น่าจะโดนแฮ็ก
เออเออเพราะว่าฉันไม่ได้ซื้ออะไรเลย
เออ เออไม่ได้ซื้ออะไรเลย สรุป บอกคิดไปคิดมาเอาซื้อร่ม
<laughs> I'm sorry เกือบละเกือบละ
เรื่องมันมีอยู่ว่าวันที่ Praew ไปรับภูมิอ่ะ Praew ก็ แวะซื้อร่มก่อนแป๊บหนึ่งเพราะว่าฝนมันตก แต่ว่า Praew อ่ะก็ลืมไปว่า Praew ซื้อร่มตอนเย็นมาเช็คว่าแบบ transaction อ่ะแบบมันหายไป4 pounds Praew ก็แบบเฮ้ยหายไปได้ไงต้องมีคนแฮ็กบัตรแน่ๆจนลืมไปเลยว่าแบบตัวเองอ่ะซื้อร่ม คือเครียดกันเป็นจริงเป็นจังเป็นชั่วโมงอ่ะแต่สุดท้ายก็ นึกขึ้นได้นะคะว่าเอาไปซื้อร่มนั่นเองนะจ๊ะ
เชี่ย
เท่าไหร่
6.9 7
โอเคนะ
โอเค โอเค
เท่าไหร่อ่ะ
เฮ้ย
ก็นี่ไงมันเหลือ1
ตัว
พาวด์
อ๋อฉันก็ว่า
แล้วอ้วนกินอะไร ช็อกโกแลตบราวนี่
เออ
เขากิน honey glaze ตื่นเต้นไหมเนี่ย
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นอะไรอ่ะ
ตื่นเต้นที่เขางงว่าฉันสั่งเบเกิลแล้วเขาก็แบบ
You know I can't go From the north side pavement, and of course I gave in. You know I can't go all alone, all alone. We could stay home, but we might regret not getting outside yet. In such beautiful weather, I could go out on my own. That would be a shame. Be a lot better if you came along. You know I can't go all alone. From the north side pavement, and of course I gave in. You know I can't go all alone, all alone, all alone.